ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเติบโตขึ้น แล้วก็รุ่งเรืองขึ้นโดยพระคำนะคะ ในหนังสือกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสอง ข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลย ถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมด แต่เขาก็จะอยู่ใต้บังคับของผู้ปกครอง และพ่อบ้านจนถึงเวลาที่พระบิดาได้กำหนดไว้ ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้า เราต้องเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราด้วยพระคำ เพราะว่านั้นเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราต้องมีสัญชาตญาณ และความต่อเนื่องในการปรารถนาพระคำของพระเจ้า ท่านอัครทูตเปาโลกล่าวว่า เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้น พวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สอง ชีวิตในตัวของเราคือชีวิตแห่งพระคำ และรักษาให้คงอยู่ได้โดยพระคำ พระคำมีลักษณะพิเศษและมีความสามารถที่จะเติบโตได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ใดๆก็ตาม หนังสือกิจการบทที่สิบข้อที่ยี่สิบ ดังนั้นเมื่อเราตั้งใจที่จะดูดซึมเอาพระคำ เพื่อสุขภาพของเรา เพื่อการเงินเพื่อธุรกิจของเรา และเพื่อด้านต่างๆในชีวิตของเรา จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในด้านเหล่านั้น แม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม ถ้าเราเป็นคนปรารถนาความสำเร็จด้วยความเจริญรุ่งเรือง อย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านในชีวิต เราต้องเป็นคนที่เสริมสร้างจิตวิญญาณของเราด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า แม้ว่าเราจะได้รับคำเผยที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราขัดแย้งกับพระวจนะ แต่ถ้าเราต่อต้านพระวจนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ยืนอยู่ หรือไม่ได้ไว หรือไม่ได้ตอบสนองพระคำ หรือสิ่งที่เราดำเนินชีวิตนั้นขัดแย้งกับพระวจนะ เราก็ไม่สามารถที่จะเจริญขึ้นได้ จะบอกให้ เพราะนั้นเราต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่คำเผยมาถึงเรานั่นน่ะนะคะ มันตรงกับพระวจนะไหม ไม่ใช่ผู้เผยเผยให้กับเราว่าเราจะได้โน่นจะได้นี่ แต่ว่าเราต้องมาตรวจสอบว่าการดำเนินชีวิตของเราไวต่อพระคำไหม อย่าลืมเรื่องนี้ ทุกคนที่ได้รับคำเผย เราจะต้องเช็คว่าคำเผยนั้นน่ะนะคะ เป็นคำเผยที่สอดคล้องกับพระวจนะไหม ถ้าพระคำของพระเจ้าห้ามสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้เชื่อฟัง ไม่ได้ทำตาม เราก็จะไม่ได้รับพระพร เราก็ไม่ได้เสริมสร้างจิตวิญญาณของเราอย่างถูกต้อง ไม่ว่าเราจะมีอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งจะต้องอยู่ในการเสริมสร้างจิตวิญญาณด้วย เราจะต้องเป็นคนชอบธรรมด้วย เป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติตามถ้อยคำด้วย ทั้งเชื่อทั้งปฏิบัติ และก็เสริมสร้างจิตวิญญาณของเราโดยพระคำของพระเจ้า เราจะไม่ให้พระคำของพระเจ้านะคะ เป็นที่สอง เป็นที่สาม เป็นที่สี่ ที่ห้า แต่พระคำของพระเจ้าจะเป็นอันดับหนึ่งที่เราจะตัดสินใจเชื่อฟังแล้วก็ไวในการที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ เราถึงจะพบกับการเติบโตที่แท้จริง ความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง อย่าลืมนะคะ เราต้องจากโลกนี้ไป อย่าลืมนะคะ พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกด้วยพระดำรัสของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบว่าพระเจ้าจะให้อะไรกับเรานะ ก็คือพระเจ้าเผยอะไรกับเรา เราต้องไปเช็คดูด้วยว่าสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้ามาถึงเราจะไม่ขัดแย้งกับพระวจนะ เอเมน กิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบสอง กล่าวว่า พระคำพระเจ้าสามารถสร้างเราได้และมอบมรดกให้กับมือของเราได้ ให้เราทบทวนพระคำในตอนต้นที่เราอ่านเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตอนต้นนะคะ ข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลย เด็กไม่สามารถที่จะรับผิดชอบอะไรได้ เห็นไหมเราเห็นว่าเด็กๆเขาจะต้องทำอะไรบ้าง ที่วัยเขาควรจะทำที่เขาจะรับได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กเราก็จะไปคิดในสิ่งที่ไม่เหมาะกับวัยของเรา เราต้องดูว่าการที่เราจะครอบครอง หรือจะทำอะไร มันเกี่ยวข้องกับวัย มันเกี่ยวข้องกับวุฒิภาวะ มันเกี่ยวข้องกับความเป็นผู้ใหญ่ด้วย แต่เราเป็นเด็ก แม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ในมรดกนะ มันก็ยังไม่ใช่สิทธิ์เต็มร้อย เพราะว่าเรายังเป็นเด็ก เราจะต้องถูกปกครองด้วยพ่อแม่ เพราะฉะนั้นการเลือกการตัดสินใจของเราในสภาพเป็นเด็ก เราก็ไม่สามารถที่จะใช้เขาเรียกว่าอิสระเสรีภาพทำตามอำเภอใจเราได้ เราต้องอยู่ในการปกครองของพ่อแม่ เราต้องอยู่ในการเติบโตให้เป็นผู้ใหญ่ ถ้าไม่งั้นเราก็ยังนะคะ คำว่าเป็นเด็กก็คือเราก็ยังเป็นทาสเลยนะคะ เราก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่มีอิสระในการที่จะนะตัดสินใจ แม้ว่าเราจะมีมรดก แต่เราก็ครอบครองมันยังไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับกฎหมาย มันเกี่ยวข้องกับวุฒิภาวะ มันเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบ เอเมน เพราะฉะนั้นวัยของเรามีผล การเติบโตของเราก็มีผลต่อการครอบครองของพระเจ้า เราต้องเข้าใจในหลักการฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะครอบครอง เราต้องเติบโต เราจะไม่เป็นเด็ก เราจะไม่เป็นเด็ก เราจะต้องเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราด้วยพระคำของพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป เอเมน และเราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราก็ต้องกินอาหารฝ่ายวิญญาณอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปรารถนาพระคำอย่างต่อเนื่องด้วย จนกว่าเราจะเติบโตเข้มแข็ง จนกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ จนกว่าเราเป็นคนมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ในด้านฝ่ายวิญญาณ ในด้านฝ่ายกายภาพ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า นี้คือสิ่งที่เราจะต้องเสริมสร้างจิตวิญญาณของเรา เพราะนั้นเด็กไม่สามารถที่จะครอบครอง ไม่สามารถจะทำอะไรที่ผู้ใหญ่ทำได้ เราจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ เขาจึงไม่เอาเด็กไปแต่งงาน เขาต้องดูวุฒิภาวะ ต้องดูว่านะคะ เขาเติบโตหรือยัง ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่พร้อมหรือยัง ในด้านต่างๆ มันต้องมีองค์ประกอบที่เหมาะ มันต้องเป็นองค์ประกอบที่เติบโต มันเกี่ยวข้องทั้งฝ่ายกายภาพทั้งฝ่ายวิญญาณ เราจึงเห็นสังคมนี้มีอะไรที่วุ่นวายไปหมด เพราะว่าความไม่เหมาะสม คือการดำเนินชีวิตที่ไม่ได้ถูกต้อง ไม่อยู่ในเวลาที่ถูกต้อง ไม่อยู่ในสภาพที่พร้อม เราต้องพร้อมทั้งกาย ทั้งฝ่ายวิญญาณ เราต้องพร้อมทั้งฝ่ายกายภาพ เราต้องพร้อมนะคะ ทั้งนะคะ วุฒิภาวะ อายุ วัยวุฒิ คุณวุฒิ เตรียมพร้อม เพราะว่าอะไร เพราะว่าชีวิตของเรามีค่า เพราะว่าชีวิตของเรามีความหมาย ไม่ใช่เป็นคนที่อะไรก็ได้ เราจะไม่เป็นคนมักง่าย เราจะเป็นคนที่เตรียมพร้อมสำหรับชีวิตของเรา เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราจะเดินทาง เราก็ต้องเตรียมกระเป๋า แพ็คกระเป๋า เตรียมค่าใช้จ่ายที่จะเดินทาง เราจะไปทำงาน เราก็เตรียมพร้อม ดูเวลา ดูนะคะ ทุกอย่างต้องพร้อม พระคำของพระเจ้าสอนให้เราเป็นคนเตรียมชีวิต เตรียมพร้อม สอนให้เราเป็นคนที่เติบโต สอนให้เราเป็นคนที่มีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน ไม่ใช่สติปัญญาแบบโลกด้วยจะบอกให้ ไม่ใช่สติปัญญาแบบเนื้อหนัง แต่เป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ไม่ใช่สติปัญญาที่มาจากปีศาจ ทำไม่คิด ตัดสินใจไม่คิด เพราะว่าที่ไม่คิดเพราะว่าไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ไม่เตรียมชีวิตอย่างดี อะไรก็ได้ เขาเรียกว่าชีวิตที่มักง่าย เราไม่เห็นคุณค่า ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเท่านั้น วันนี้เราเป็นคนของพระเจ้า เรามีจิตวิญญาณ เราต้องให้จิตวิญญาณของเราเติบโต เราต้องเติบโตไปกับพระวจนะ รุ่งเรืองโดยพระวจนะ เสริมสร้างจิตวิญญาณของเราด้วยพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าสามารถที่จะสร้างให้เราได้นะคะ รับมรดก นะ ถ้าตราบใดที่เรายังเป็นเด็กอยู่ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลย มันต้องมีการเติบโตทั้งฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝ่ายกายภาพ มันถึงจะสมดุล เพราะฉะนั้นนะพระเจ้ายิ่งใหญ่ก็จริง แต่พระเจ้าก็เป็นนะพระเจ้าที่สอนเราให้มีจุดสมดุล พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตนะคะ พี่น้อง เราเติบโตด้วยพระคำหรือยัง เราไวต่อพระคำหรือยัง เราให้ความสำคัญกับพระวจนะคำของพระเจ้าหรือยัง ในกาลาเทียบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสอง ทายาทคือคนที่จะได้รับมรดก แต่ตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็ก เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาส เนพรอส เป็นภาษากรีก พระคัมภีร์กล่าวว่าตราบเท่าที่ทายาทยังเป็นเนพรอส เขามีมรดกที่ยิ่งใหญ่และมีพระพรทั้งสิ้นของพระเจ้าสำหรับเขารอเขาอยู่ แต่เขาต้องเติบโต เขาต้องดำเนินชีวิตที่เติบโตในพระคำ เชื่อฟังพระคำ ไวต่อเสียงของพระเจ้า ไม่ใช่ไวต่อโลก ไม่ใช่ไวเรื่องเนื้อหนังและความต้องการตามใจปรารถนาเนื้อหนังของเรา เราต้องเป็นคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่โตแต่ตัวแต่ร่างกายแต่จิตวิญญาณของเรายังเป็นเด็กยังเป็นทารก ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ในพระวจนะคำของพระเจ้าโฮเชยาบทที่สี่ข้อที่หก ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ อย่าเลือกจะตัดสินใจอะไรโดยขัดแย้งความรู้ฝ่ายวิญญาณหรือไม่รู้จักกับพระเจ้าโดยผ่านพระคำ ถ้าเราเป็นคนที่รู้จักกับพระเจ้า เราต้องมีพระคำ เราต้องเชื่อฟังพระคำ เราต้องไวต่อเสียงของพระเจ้า พระคำนั้นจะไม่เป็นพระคำที่แห้งๆ แต่เป็นพระคำที่มีเลมา นะ ไม่ใช่โลโกสเท่านั้น แน่นอนทุกคนมีโลโกส เราต้องอ่าน เราต้องศึกษาพระวจนะ แต่โลโกสจะทำงานเมื่อเลมาเข้ามา คือเวลาของพระเจ้า เวลาที่เหมาะ เวลาที่ใช่ เวลาที่พระเจ้าจะเตรียม มันเกี่ยวกับความรู้ฝ่ายวิญญาณ มันเกี่ยวกับตาฝ่ายวิญญาณที่เปิดออกและเติบโต เอเมน เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะเจอความทุกข์ยากลำบาก แม้ว่าเราจะเจอปัญหามากมาย แต่ถ้าเราเป็นคนที่เลี้ยงดูจิตวิญญาณของเรา เราให้ค่ากับพระวจนะ เราเห็นความสำคัญกับการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระวจนะ เราจะเป็นผู้ครอบครอง เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราจะเติบโต เราต้องเห็นคุณค่าฝ่ายวิญญาณ เราต้องเห็นคุณค่าชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เราจะต้องเติบโต เราจะโตไม่ได้ถ้าเราไม่กินพระวจนะ เราจะโตไม่ได้ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับพระวจนะ เราอาจจะโตในด้านร่างกาย แต่ฝ่ายวิญญาณของเรายังเป็นเด็ก เราไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครอง พระคำพระเจ้าบอกอย่างนั้น เราก็ยังเป็นทาสอยู่ ข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลย ฉันไม่ได้พูดเอง พระคำของพระเจ้าบ่งชี้ชัดเจน ถึงแม้ว่าเขาจะมีมรดกที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเรา แต่ถ้าเรายังดำเนินชีวิตที่ไม่ได้ใส่ใจสนใจการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ก็อย่าหวังว่าเราจะครอบครองได้ วันนี้เราต้องสนใจพระวจนะขอท้าทาย เราต้องสนใจพระวจนะทั้งโลโกสและเลมา พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้จักเรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เราต้องให้ความสำคัญกับพระวจนะ เราจะไม่เป็นลูกที่คอยแต่เอาทรัพย์ แต่ไม่ยอมเชื่อฟัง เราเคยเห็นใช่ไหมว่าเด็กๆหรือลูกๆของเราบางครั้งเนี่ย เขาต้องการแต่เงินของเรา แต่เขาไม่เชื่อฟัง คิดว่าเขาจะไปได้สวยไหม คิดว่าเขาจะไปได้ดีไหม เพราะว่าคำอวยพรของพ่อแม่ก็มีการเจิม พ่อแม่ที่รักพระเจ้า เราต้องให้เกียรติ พ่อแม่ที่ยำเกรงพระเจ้า เราให้เกียรติพระคำของพระเจ้า เราต้องให้เกียรติ ดีแล้วที่มีพ่อแม่ที่สอนเราสร้างเราในทางของพระเจ้า แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้เชื่อฟัง เราก็สั่งให้เราไปทำบาปเนี่ย เราก็ต้องมาตรวจสอบว่าตรงพระคำไหม เมื่อเราให้เกียรติพระคำก่อน พ่อแม่ของเราก็จะได้รับการปลดปล่อย พ่อแม่ของเราจึงจะได้รับพระพร ลูกๆทั้งหลายที่เติบโตในเส้นทางของพระเจ้า และเราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ายังพลิกสถานการณ์ได้เลย ถ้าเราเชื่อฟังพระคำพ่อแม่เราได้รับพระพรด้วย ออกจากบาปออกจากมารได้ เพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายที่เชื่อฟังพระวจนะ เราสามารถที่จะเป็นพรต่อครอบครัว เราสามารถที่จะให้ครอบครัวของเราเจริญรุ่งเรืองได้ ผ่านการที่เราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าทุกคนที่เป็นพ่อแม่ที่รักพระเจ้าจะเห็นด้วยกับพระคำ ไม่ต่อต้านพระวจนะ เห็นด้วยกับลูกที่รักพระเจ้า เห็นด้วยกับลูกที่ให้เกียรติพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ามีลักษณะที่พิเศษจริงๆ ทำให้เราแตกต่าง ทำให้เราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จที่ไปตลอดรอดฝั่งจนเขาเรียกว่ากินยาวๆ ไม่ใช่กินระยะสั้น <laughs> เราจึงไม่โกงใคร เราจึงไม่คอร์รัปชัน เราจึงไม่ฉวยโอกาสที่จะเอาเปรียบคนอื่นนะ คุณกำลังอายุสั้น คุณกำลังคิดผิด เพราะว่าผู้ที่ปกครองเขาก็คือพระเจ้า เราต้องเป็นคนที่จริงใจแล้วก็ยุติธรรม แล้วก็สัตย์ซื่อ มีคุณธรรม เราเป็นคริสเตียนที่มีคุณธรรม มีพระคำ ดำเนินชีวิตตามพระคำ เราจะไปได้ไกล คนที่คิดว่า โอ้ จะไปหลอกชาวบ้าน เพื่อฉวยโอกาส เพราะความเห็นแก่ตัวของเรา ก็ต้องระวัง ฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่น อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าพระเจ้ามองเห็นทุกสิ่ง พระเจ้ารู้ คนอื่นจะไม่รู้ แต่พระเจ้ารู้ เราต้องเป็นคนสัตย์ซื่อ เราต้องเป็นคนจริงใจ เราต้องเป็นคนที่เชื่อฟังพระวจนะ มีความชอบธรรม มีความยุติธรรม มีถ้อยคำของพระเจ้า เป็นหลักการในการดำเนินชีวิต เป็นอาหารนะเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเรา เราจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองแน่ๆ เราจะมีอนาคตแน่ๆ เราจะไปได้ไกล เพราะฉะนั้นเราต้องไปอ่านสดุดีบทที่หนึ่งให้จบ เอเมน เราทั้งอธิษฐานเก่ง ทั้งรักพระคำ ทั้งทำตามพระคำ ทั้งเป็นนักนมัสการ ทั้งเชื่อฟังพระคำ พระคำนี้สำคัญมาก พระคำเป็นโคมส่องเท้า เป็นความสว่าง เป็นโอ้ ชีวิตของเราเป็นมรดกของเรา เราไม่เหมือนนะคนทั่วๆไปนะคะ แสวงหาพร แต่ว่าไม่อยากจะเอาพระเจ้า เราต้องการที่จะเชื่อฟังพระคำพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า เราก็จะได้ทั้งพระเจ้า ได้ทั้งพระพรที่มาจากพระเจ้า นี่คือมรดกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นให้เราเป็นคนที่ใส่ใจสนใจ ทั้งรู้ ทั้งไวต่อการประพฤติตามพระวจนะ เราต้องเห็นคุณค่า เราต้องให้ค่ากับพระวจนะ ถ้าพระคำของพระเจ้าบอกซ้ายซ้ายขวาขวาตรงตรง เราจะประสบความสำเร็จแน่นอน เราจะเติบโตขึ้น เราจะรุ่งเรืองขึ้น เราจะพบกับสันติสุข แม้ว่าเผชิญกับปัญหา เราก็จะนะเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลัง พระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าปกป้องเรา เพราะเราให้เกียรติพระคำ เราไม่ได้ต่อต้านพระคำ ในอิสยาห์นะบทที่หกสิบหกข้อสองก็บอกว่าให้เราตัวสั่น เมื่อเราได้ยินพระวจนะ เมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า ให้เรายำเกรงพระเจ้า มากกว่าที่เราจะดำเนินชีวิต เราได้สิ่งของในโลก เราได้สิ่งนั้น สิ่งนี้ ถ้าพระคำของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเรา ไปได้ไกล ไปได้ยาว แล้วก็เป็นจริง แล้วก็มั่นคง ใครก็แล้วแต่ที่เชื่อและทำตามพระคำของพระเจ้า พระเจ้าจะผดุง หรือพระเจ้าจะช่วยเรา เพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำหนักกับพระวจนะ เราจะต้องรับผิดชอบส่วนของเรา ไม่เพียงแต่ให้พระเจ้ารับผิดชอบชีวิตเราเท่านั้น พระเจ้าน่ะทำสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนนั้น พระองค์เตรียมทุกสิ่งไว้กับเรา แต่เราจะต้องเป็นคนใหม่ เป็นคนที่บังเกิดใหม่ หิวกระหายน้ำนมฝ่ายวิญญาณ ปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณ ที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สอง เราจะไม่เพียงแต่รู้หรือได้ยินได้ฟัง แต่เราเมื่อมีความเชื่อ ความเชื่อต้องมีภาคปฏิบัติ ให้เกียรติพระวจนะ ให้น้ำหนักกับพระวจนะ ใส่ใจสนใจคำสั่ง คำเตือน คำบอกเล่า คำแนะนำที่มาจากพระดำรัสของพระเจ้า เราต้องมั่นคงในพระวจนะ เราต้องให้เกียรติพระเจ้า เราจะรู้ได้ยังไง คนที่รักพระเจ้าเราจะรู้ได้จากการที่เขาเชื่อฟังพระคำนี้แหละ เขาทำตามพระคำนี้แหละ หลายคนบอกว่าฉันเป็นคริสเตียน บางคนก็อ้างว่าเราเป็นคริสเตียนมาหลายปีแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้ให้เกียรติพระคำเชื่อฟังและทำตามพระคำ โฮเชยาก็บอกเราชัดเจน บทที่สี่ข้อหก ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ อย่าอ้างแต่ว่าเราเป็นคริสเตียน เรารู้จริงหรือเปล่า เราเชื่อจริงหรือเปล่า เราให้เกียรติพระคำหรือเปล่า เราทำตามพระคำไหม ถ้าเราทำตามพระคำการช่วยกู้จะมาหาเรา เราจะไม่ถูกทำลาย พระเจ้าจะปกครองเรา พระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเรา พระเจ้าจะอวยพรเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะ ทุกท่านที่ได้ยินได้ฟัง ให้เราให้ความสำคัญกับพระวจนะ ข้าพระองค์ด้วยพี่น้องของข้าพระองค์ ให้เราที่จะเห็นคุณค่า เอ่อ เรื่องฝ่ายวิญญาณ โดยการที่เราเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้า เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่พอ พระเจ้าบอกว่าเราจะพบกับความเจริญรุ่งเรือง เราจะครอบครอง เราจะได้รับมรดก เราจะเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ เราขอบพระคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้า เราขับไล่วิญญาณที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะ เราขับไล่วิญญาณที่ต่อต้านพระวจนะ เราขับไล่วิญญาณที่ต่อสู้กับพระวจนะออกไปจากใจจากวิญญาณของเราทุกคน หรือถอนและทำลายสิ่งที่มารซาตานที่มาใส่ความคิดที่มารซาตานโกหกหลอกลวงเราหรือถอนและทำลายหรือถอนหรือถอนหรือถอนถอนตั้งแต่รากมันถอนออกทั้งหมดในนามพระเยซู เราขับไล่ความคิดที่มาจากมารเราขับไล่วิญญาณชั่วในนามพระเยซู เราขับผีทุกตัวออกไปในนามพระเยซู โอ้ระบะบะบะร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 ะบะเราสั่งทำลายทุกแผนงานของซาตานที่ต่อต้านความเจริญเติบโต ในฝ่ายวิญญาณของเราการเติบโตการโอ้รุ่งเรืองขึ้นในพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้เราขับทุกผีทุกวิญญาณชั่วที่ขัดขวางเรา ในการที่เราจะเติบโตในทางของพระเจ้าหิวกระหายฝ่ายวิญญาณวิญญาณหลับไหลวิญญาณหลับอยู่ในนามพระเยซูเราขับออกไปหลับฝ่ายวิญญาณและโอตาฝ่ายวิญญาณที่ถูกปิดอยู่นั้นเราเปิดออกสั่งให้เปิดออกในนามพระเยซูโอราบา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 ชากาปะปะปะโคราบาชากาปะเราสั่งให้ตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดต่อพระคำเปิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าและเราจะพบพงเจ้าค่ะพระพรของพระเจ้าเราจะเติบโตเราจะเอ่อรับมรดกที่มาจากพระคำของพระเจ้าให้เราเห็นคุณค่าพระวจนะ เราจะไม่ดำเนินชีวิตตามความคิดตามอารมณ์ตามเนื้อหนังตามโอ้พงเจ้าค่ะสภาพตามสถานการณ์ต่างๆในโลกใบนี้ หรือสิ่งที่มารซาตานส่งเข้ามา เราต้องเช็คว่าสิ่งนั้นตรงกับพระคำไหมถ้าไม่ตรงเราขนาบขับไล่หรือถอนและทำลายขับออกไปจากชีวิตเพราะไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าขับออกไปอะไรก็แล้วแต่โอ้พงเจ้าค่ะที่ต่อต้านและขัดแย้งกับพระวจนะเราขนาบและขับไล่ออกไปทั้งหมด ในนามพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของเราเป็นชีวิตแห่งพระคำเป็นชีวิตที่รักษาให้คงอยู่โดยพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชมีความสามารถที่จะให้เราได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าแม้ว่าเราจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ใดๆก็ตามแต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจที่จะโอ้รับพระวจนะเชื่อพระวจนะเราจะได้รับพระพร ไม่ว่าจะด้านสุขภาพด้านการเงินด้านธุรกิจและเออด้านต่างๆในชีวิตของเราด้านครอบครัวในอนาคตของเราพระเจ้าจะให้เราพบโอพงเจ้าค่ะสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เราจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้า